เปิดเส้นทางรักเคลลี่ธนะพัฒน์พระเอกรุ่นใหญ่วัย 51 เมินดราม่าได้ดีวันนี้เพราะฝีมือ ปัจจุบันกำลังมีความรักที่หวานชื่น แต่เส้นทางรักของหนุ่มคนนี้ก็เรียกได้ว่ามีปัญหาเรื่องของอายุมาโดยตลอด โดยอดีตแฟนสาวของเคลลี่ส่วนใหญ่จะมีวัยที่ห่างกันเป็นสิบๆ ปี อย่างนักแสดงสาวนางแบบบีน้ำทิพย์ แต่ประเด็นที่ร้อนสุดๆก็เป็นช่วงที่คบหากับนางเอกสาวกรีนที่มีอายุห่างกันถึง 20 ปี และครอบครัวฝ่ายหญิงไม่ปลื้ม ผ่านมา 4 ปีเคลลี่กรีนก็ปิดฉากรัก ยังเหลือแต่ความเป็นพี่น้อง หลังโสดมาพักใหญ่เคลลี่ก็ได้มาปลูกต้นรักต้นใหม่กับนักแสดงรุ่นน้องอายุห่าง 22 ปี อย่างสาวนายชนุตรา และชีวิตคู่ 2 ปีเคลลี่นายก็สาดความหวานกันอยู่บ่อยๆแต่จู่ๆชาวเน็ตก็เริ่มตั้งข้อสังเกตว่าไม่มีรูปคู่ใน IG แถมวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาโมเมนต์หวานๆที่เคยมีก็หายไป ขณะเดียวกันก็มีข่าวแพลมออกมาว่าทั้งคู่เตียงหัก ก่อนจะมีประเด็นที่แตกไปกันใหญ่ว่าเคลลี่นั้นออกมายอมรับว่าเป็นความจริง ว่าเขากับน้องนายนั้นแยกกันอยู่แล้ว เพราะความคิดเห็นไม่ตรงกัน ไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกัน และอาจจะด้วยเรื่องของช่องว่างระหว่างอายุ แต่ไม่นานทางด้านเคลลี่ธนะพัฒน์ก็ได้เปิดเผยว่าคบกับสาวพลอยไพลิน หลังคบหาดูใจได้ 9 เดือน โดยขอสวมแหวนจองไว้ก่อน ไร้อุปสรรค แม้ห่างกัน 10 ปี บอกว่าเรื่องอนาคตเตรียมวางแผนแต่งงาน หลังจากที่ครองตัวเป็นโสดมานาน แถมยังมองอนาคตข้างหน้าไปด้วยกัน เตรียมวางแผนชีวิตคู่ครั้งใหม่อีกด้วย